สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อ่ารีสอร์ท
ออกจากรีสอร์ทแล้ว
นอนเด้อนอนนาอะไรก็ไม่รู้นะครับกำลังสิไปบ้านลุงหญิงพี่น้องเมืองว่าเขาสินอนห่างจากบ้านลุงหญิงจักกิโล อันนี้แม่หน่อยโทรจองให้นะเมื่อคืนนี้มันถามมาสิพากันนอนใส่แต่ว่านอนรีสอร์ทครับ
เราสินอนนำเพิ่นก็เกรงใจเพิ่นเนาะเฮาเฮา
แมน หมองนอนมันหลายอยู่แต่ว่าเราไม่อันนี้เราเออเกรงใจ
เราเกรงใจแม่มากๆเขาสิเป็นว่าเพียนแบบว่านิสัยหมู่เฮาคือจั่งสิโผงผางแต่ว่าก็เกรงใจบักคักเลยนี่
เออ คือจั่งสิบ่รู้จักความแต่ว่าก็รู้จักความจั่งซี้นะ
เป็นคนที่แบบขี้เกรงใจมากๆบ่มีค่ะ
มีรถบ่ อ่าบ้านหนองคูยินดีต้อนรับมา โอ้ยเป็นไงเนาะพี่น้องแตกสวดๆบันเทิงศิลป์เมื่อคืนนี้ม่วนบ่พี่น้องม่วนบ่พากันหาวพากันโด่งบ่เมื่อคืนข่อยพลิกบทบาทข่อยขนาดได้เมื่อคืนนี้อุ้งยิงจัด <laughs> ไม่คิดว่าอุ้งอิงจะทำอย่างนี้นะครับ โอ้ย
ให้มาเล่นดนตรีแต่ว่าให้มามาอีหลีแล้วมาเต้นนะ
เออมีการตัวกันพร้อมเด้ตัวกันตั้งแต่พ่อใหญ่กานต์ชัยแล้ว ตัวกัน <laughs> ตัวข่อยถืกตัวมัดมือเลยเมื่อวาน <laughs> เออ อีหลีพี่น้อง เขาเรียกว่าป๊าดคือเจ้าคือตัวข่อยข่อยแน่แท้ซะเดะเออเป็นการเป็นการพลิกบทบาทเลยพลิกบทบาทบักคักเลย โอ้ สุดยอดแรงครับ มื้อแลงก็คือเก่าล่ะพี่น้องครับ แต่ว่ามื้อแลงนี้จะมาในรูปแบบไหนนะครับ ติดตามชมนะครับติดตามชม
บ่แม่นแต่หมู่เจ้ารุ่นดอกหมู่ข้อยก็รุ่นตอนนี้น่ะ
ลุ้นคือกัน เพราะว่าบ่รู้ว่าเพิ่นสิให้เฮ็ดจั่งใดซั้นเดะ
บ่รู้ว่ามื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดหยังเดะ
เออ อีหลี เอา
เพิ่นสิเทคานลงเรือน
เราไปจอดไสล่ะ รถจอดต่อดากคันนี้ก็ได้
โอ้ยรถแม่แก้มแฮะ
รถจอดไว้แต่มื้อวานทันได้ไปไสเลย
อยากแต่มาเนาะนี่น้องชวนกับตัวเองเลยนะทุกคน
เออ กินน้อง
ที่เรียกว่า ที่เรียกว่าสิปฏิเสธแล้วได้เกรงใจน้องแต่ว่าน้องก็อยากให้มาอีหลีหั้นล่ะเพิ่นชวนตั้งหลายเทื่อ
ส่วนแล้วส่วนอีกพู้นเดะโอ้ยร้อน นี่ เรานอนอยู่เทิงรถพู้นพ่อใหญ่กานต์ชัยน่ะ เอาตั๋วเรามา โดอืมโดครับโดอืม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 โดครับโดอืม พ่อ
อุ้ย อุ้ยแดนเซอร์สาวพราวเสน่ห์
อุ๊ย
อุ้ย
เอ้า อืมโจ้
แล้วอีเหี่ยวใส่สินมาแล้วบอก
ก็เลยดังญ้อน
ใช้อีเหี่ยวอีเหี่ยวมาแล้วบอก
ก็เลยดังญ้อนเหี่ยวใส่ศีลเนาะ
โอ้ยเนาะ
พูดเหมือนฝนเหรอ
มันตกนี่
ไม่หน่อย
มาแล้ว สวัสดีตอนเช้านะคะ
ไปนอนจักโมงเมื่อคืน
เจ้าหูว่ากลับไปนอนเอแหลมเนี่ยโอ้ยไอ้เมื่อยเฮียงกูนะ
โอ้
เดาว่าซั่นเนาะ
เออเออเมื่อยตัวอันเต้นว่าสั่น
เต้นกับบ่ถือหมู่
ไม่ได้กินข้าว
ก็สร้างแล้วเนาะหมู่เต้นจั่งใดก็สร้าง
ปิดฤดูกาลได้มื้อนี่
ติเออ
เอาเปิดมาบ้านปิดมื้อนี้
ปิดมื้อนี้แล้ว
เออแกงเห็ดเผาะ
ปิดฤดูกาลครับ
ไอ้คนนอกกันเด้อไอ้บ่ไหวแล้วพุ่นไอ้เมื่อยพุ่นนะ
เมื่อยแล้วเนาะ
เอ้ยแม่หน่อยแล้วเป็นจังไดเนี่ย
แม่น้อยแม่น้อย
เปียกเบิดแม่หน่อยเมื่อคืนมันเป็นอาบน้ำ
สรุป สรุปแล้วแม่น้อยม่วนกูเมื่อคืนพูดอะ
ปวดหัวว่าซั่นเกือบตาย
เอาแม่หน่อยแล้วนางอยู่นี่แต่ตอนนี้
เป็นหยัง
โอ้
เอ้า
วัดจะปอดเหงื่อจะออกให้ได้เมื่อคืนนี่
โอ้เกือบคนตายคนยังอยากคนเป็นฮีสโตรกลูกขึ้นแล้วคนนอนบ่ได้
อู้
Heat stroke
แหม
มื้อแรกมวนๆอีก
มีแรงบ่
อืม
ม่วน
อืม
เออ
อืม
พอข่อยสินอนได้หัวข่อยสิระเบิดข่อยกุมหัวจังซี่ข่อยลุกเข้าลุกออกอยู่จนมาตีสามน่ะ
ก็ยัง
มันปวดหัวแห้ง
บ่
เอา
มันบ่ถึงต้องเอาใหม่มื้อแลง
ข่อยย้านมันระเบิดตุ่มเอาข่อยย้านย้าน
เอ้าแม่แก้มทันได้ตื่น
อืม
เอา
แม่ง
เอาสิมันเก็บมันเตือน
นอกจากผมหล่นมันนี่น่ะก็ได้
โอ๊ยเพิ่นบ่มีผมโอ้ผมหล่นเพิ่นบ่หล่นอยู่แล้ว
บอกคือเฮ้ยเสียงแมงวันเออมาจนปวด
เนาะ
มื้อแลงเฮ็ดสคริปต์ดีๆมื้อแลง
เออได้สิคลิปต้องบอกมาแน่คือเก่าบ่
แม่น ดนตรีก็ให้มันไหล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 
เอาเสีย
อืม
เริ่มไหลแล้วเฮ็ดดีเนาะอิหยังเกาะหม้องหนึ่งอะดนตรีมันไหล
เจนุ่นคือบ่ทันตื่นเจนุ่น
เออมันคือว่าสิไปหาแม่บี
โอ้
แล้วนอนใส่อะ
เที่ยง
ฮะ
คือว่าสิไปหาแม่บีตอนเที่ยง
เสียงมื้ออื่นบ่
เอาเที่ยงแล้วบ่
เพิ่นอยากมาเด้น้อยเห็นเพิ่นว่าอยากมาอยากมา หัวเมื่อคืนเสียนุ่นหัวคักเด้อ
หัวอีหลี
หัวคักเลยเงี้ยแต่เสียงเราหัว
เราม่วนเด้อ
เสียงไผได้ยินแต่เสียงไอ้เบียร์เหรอหัวกับไอ้แก้ม
อืม ถึงว่าเสียงเสียงนู่นเสียงเสียงหัวปอดมึงนั่นล่ะ
มันเป็นแต่อยากหัวเด้มันหัวตั้งแต่นั่งอยู่นี่แล้วตั้งแต่ผีจีกับเสียนนท์มันลองสุด
มักแต่ มักแต่ว่านั่งแล้วก็หัวกันเองนี่แหม บ่ได้เฮ็ดหยัง
บอเดอร์
เมื่อคืนนี้ยังไปเบิ่งอยู่เลย
เออๆ
การคนตัด ตัดลง TikTok ว่าซั่น
เออ
มื้อแลงแห่งสิม่วนพี่น้อง
หนูแต่งหน้าอยู่นี่มันมีกระจกกันบ่หนูเข้าห้องน้ำหนูไปหัวเจ้าของว่าสัตว์ที่ห้องน้ำเนี่ย
เออ
เออ
มื้อแลงจันบาทเต้นแดนเซอร์อีกมื้อแลง
ออกมา
เต้นอยู่แต่ว่าเปลี่ยนลุคเดะเปลี่ยนลุค
เพื่อเพื่อ
เขาสิเป็นไส้กับผู้เสีย
หือ
บ่เขาว่าเฮ็ดให้แต่ว่าเพิ่นสิหาชุดมาให้อยู่
นัดกันไปแล้วบ่
อืม
นั่นล่ะเพิ่นสิหาชุดมาให้แต่ว่าบ่รู้ชุดหยัง
เดี๋ยวสิหาซื้อมา ฮะ เต้นก็บ่เข้าหมู่เลยอะ
เอ้า เราบ่เน้นเข้าหมู่
แล้ว
เราเน้นเข้ารวมเดะ
อืม
มันสิหัวหมองแห้งหมองใดหูบ่พอเต้นบ่ถึกหมู่ผู้ใดเอาเรามาอยู่ทางหน้าซั่นเด้มันยังแก้มเต้นเต้นน้ำกรดเต้นก็บ่ได้สิแหม
เออ
ถ้ากินข้าวมา
เออ แต่อยากหัวเนาะ เอ้า เออ แต่อยากหัว
เตะขามันมันเตะฟุตบอลเลย
หัวหน้าเราคือสิบ่ทันตื่นเนาะ
เออ บ่ได้ตื่น โอ้ เมื่อคืนม่วนม่วนหลาย
ป๊าดคนเบิ่งมื้อแลงมามาเบิ่งหลายๆเด้อพี่น้อง
มันฮอดสามหมื่น
ปิดฤดูกาลเด้อมื้อแลงอีกโดนเด้อมื้อเจ้าสิได้เบิ่ง
เนาะ เนาะ
อืม
ก็สิว่าง
เดือนหน้านี่
โอ้
นั่นน่ะ
คณะใหม่ติบัด
นั่นหนาขนาดไหม
อืม อืม
สมบ่พอ
ส่ง
แนวแซ่บบ่
นอนตื่นแต่หกโมงนี่
ว่าสิ
เอาผมก็ตื่นเร็วแท้
ป๊าด
บ่รู้มันตื่น
ตื่นมา
เพิ่นตื่นอัตโนมัติเนาะ
เกือบ 10โมงแล้วล่ะ
แม่มันตื่นแล้วตื่นแล้วก็มานั่งกินกาแฟก็ย่างเล่นนั่น
แม่น เอิ้นตื่นอัตโนมัติ เพิ่นเคยตื่นตอนเต้ยลาเดะ
แม่น ปกติถ้าถ้าอยู่บ้านตีสี่ครึ่งตีห้าตื่นแหม
เออแม่นตื่น แม่นช่วงเต้ยลาเด้อช่วงนี้
ฮะ
อืม
ว่าไปเด้อข่อยมากหม้องหนึงมื้อคืนพ่อเอกแม่น้อยให้พ่อเอกมาแต่งตัวแล้วบอกว่าแต่ง
เป็นหยัง
แม่น้อยเอาเสื้อขึ้นไปให้นางคือตุ๊กตานี่ล่ะเขาเฮ็ดหยังให้ก็เอาแหมถ้าขึ้นได้เปิดงานแหมหยังวะ
มักแต่ตอนเจ้าภาพ อั่น ไปปิดงาน
อืม
ยายแก้วร้องเพลงอยู่จั่งซี้ไปฟ้อนตามทางเลยเนาะ
นางเอกมาแรงนางเอกนางเอกด่ามาแรง
เออเออดีละดีละ
กูแฝดบ่
พ้อคลิปต่อไปครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ เดี๋ยวสิ สิเข้าไปซื้อสายชาร์จโทรศัพท์ใหม่อยู่
ไปหยังไปห้างบ่
นี่
ยึดโต๊ะ
อืม
ยึดโต๊ะ
ทุนเฮงแล้วเนาะ
โอ้ยแมงอัน
แตกเลย
ฮะ
ทุนเฮง
อิหยังบุ
ห้างมีแต่ทุนเฮงเอาอยู่นี่
ทุนแห้ง
อิหยังวะ
นอกประดานบ่
ฮะ
ทุนเฮงบ่
โอ้ยมาถามปวดปวดกับ
บ่รู้จักเดะบัดนี้
โลตัส
พ้อคลิปต่อไป.